สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสำบายดีกันสุขทุกคนที่ทักทายนะคะ พี่น้องทั่วโลกตอนเช้าๆพี่น้อง ชมบรรยากาศยามมื้อเช้า หลังจากที่ฝนตกไปเมื่อวานนี้นะคะเมื่อที่ตื่นเช้ามาก็เป็นมีน้ำหมอกน้ำค้างอึมครึมสลึมสลัวแล้วพี่น้อง ช่วงนี้เป็นเวลา6 โมง เป็นเวลา6 โมงมืดๆแต่ว่ากลางเว้นเอ้ยตะเว้นก็กำลังสิใกล้สิโผล่ขึ้นมาแล้วพี่น้อง
14ว่าแม่
บัดนี้ อันนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของตรงนี้แหละพี่น้อง ดอกทองอุไรโพดโพงามคักงามแน่
15
เหลืองอลามไปพูนแหละพี่น้อง คือเก่านั่นแหละบรรยากาศเก่าๆเหมือนทุกวันทุกวันนั่นแหละ แต่ว่ายายบลก็บ่ได้มีเวลาเอากล้องมาถ่ายให้เบิ่งหั้นนะพี่น้องบ่ได้มีเวลาเอากล้องมาถ่ายให้เบิ่งพูนดอกอันนี้ก็สิ
บ่ได้เอายายบุญไปเที่ยวนำเว้ยไปจอบ
เหลืองอลามงามตาไปจั่งซั้นล่ะไปพูนตลอดไปบัดนี้ที่ทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ละย่าหมู
ทางนี้ก็ทางออกนอกบ้าน ทางไปบ้านยายบลพี่น้อง
อนามัยยา
พุ่น งามคักเด้พี่น้องพุ่นดอกไม้เหลืองอลามบัดนี้ก็น้ำหมอกน้ำค้างยามมื้อเช้าก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้องเห็นบ่เหลืองอลามสองข้างทาง ไปพูนแต่ว่ายายบลจะมาอันร้านค้าน้อยๆนี่เป็นร้านค้าญาติของยายบลล่ะพากันซื้อขนมข้าวต้มซื้อของอยู่นี่ล่ะ มาใส่บาตรยามมื้อเช้าบัดนี้พอช่วง6 โมงเช้าๆก็สิประมาณนี้เด้บัดนี้พี่น้องก็สิพากันมานั่งถ้าใส่บาตรอยู่ศาลาน้อยบ่อนเก่านี่ล่ะพี่น้อง เสียงหมาเห่าแล้ว เสียงหมาเห่าก็คือพระเพิ่นมาแล้วพี่น้องยายบลจะถ่ายให้เบิ่งรับศีลรับพรนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกมันแต่บอกขวัญก็เป็นเดือนพุ่นแหม
รอพี่น้อง
เพิ่นเอาไป
รอพระคุณท่านบางยายบลสิหาบ่อน
น้ำหนักหลายปานใดลูกมันน่ะได้
มุมที่มันแจ่ม
น้ำหนัก 2 โลครึ่ง 2 โลครึ่ง
โอ้ก็ใครอยู่เนาะ
แต่ว่ามันบ่สมบูรณ์ติ
มุมใดล่ะหือมันแจ่มหือ
เป็นทางใน
โลเคิงอยู่แต่ว่ามันบ่สม
เออ ย่านเกี่ยวกับสมองบ่ซั่นแหล้ว
มันสิยืนอยู่บ่อนใดวะ มันบ่แจ่มแหม
นี่
มันย้อนแสงอะจ้ะ
ไปยืนทางไปฟังทางผุดไป
บ่ได้
นี่ทางนั้นบ่ได้บ่ทั้งต้นไม้น่ะนะ
โอ้จะมันเสียง
เจ๊บุญทางนั้นงาม
งามอยู่แล้วมันหังบ่ได้ตัวมุมมันมืด
มุมทางนั้นบ่ได้ตั้งมาทางนี้
บ่หุงข้าว
ตั้งแล้ว
น้อยๆแล้วก็ไปโขกกันได้
สิล่ะเอาสิล่ะ เอามื้อนี้มาสององค์หนึ่ง สามองค์
ตามหงละหาบ่เจ้าก็ได้
เพิ่นแบ่งโซน
ย้อนดาบโอดแล้วเพิ่นนั่งนั่ง
เพิ่นแบ่งโซนกันพอแห้งแล้วติ
เอาฟังแม่โพสิถามนะ
ตั้งกล้องแล้วเด้อมื้อนี้
ลงจะคิดแบบฮะ
โอ้ยลงคลิปหนึ่งสองคลิปแล้วแต่โอกาสแล้วแต่เวลา ทางมือก็บ่ได้ลง มือได้ยากก็บ่ได้จับฮอดกล้อง
ล่มแล้ว
จับนี่คือบ่ปรับตีเป็นเนาะ
ฮะแม่น
จ้าว่าไงจ้ะ
จับจับ
จับอันนี้บ่ปักเป็น
มาขอรู้ท่านขึ้น
เร็วเร็วเร็ว
เขาเย็น เขาเย็นเหมือนวันนี้เจ้าของก็สิบ่อยู่น้ำนะกันหัวไว้เป็นเขาเย็นหลาย
ลืมมาเขา ถือลงมาใส่เรื่อง
ไว้ไว้
เขาเย็นอีกแล้ว
ใส่เสียคือหยัง
ฟังแต่เขาก็บ้านน้องบัวละบ้านน้องจากบ่มีข่าวมีข้าวดอก
น้องบัวก็บ้านน้อย ต้องเข้าเขาบ้านบัวก็บ้านน้อย
บ้านน้องบัวประกาศหยังแล้วเลย
โดนนั้นคือบ่มาเลยยายหนู
บ้านน้องจากบ่มีข่าวมีข้าวดอก
มาถึง
นี่แหม
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโส ยะถามะณิโชติระโส ยะถา นาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
<laughs>
คนมาเป็นเขาจำ
บ่จักหยัง
วันจะโตนะ ผมเราผมบ่ดีเนาะ ยาโสให้ว่าลวด
คนเขียนอันนี้ก็บ่ให้ใส่เกือบคือกัน
ใส่
เอาบ่ใส่ ทำมาหากินยามมื้อเช้าบึมบั่มบึมบั่มเนาะ
ไปว่านขุนเมื่อว่าน
เจ็บสันยังว่า
เสียงนกก็พอเสียงนกเสียงนกก็คือกัน
เฮ็ดจังไดบุบัด นั่นนอนพลิกขาจังได
ตื่นเช้ามาก็หาอยู่หากิน ป้าดอกไม้งามแท้นี่ก็นกสี่ตัวหัวสังขปลา
ตัวสี่ ดอกไม้งามนี่
นี่ไปเอาหญ้าหยัง เอ้ท้ายออกไป
เขามานี่ นางงานน่ะพักหัวแล้ว
ที่ละมันหนัก
เดี๋ยวเขามาในพ่วงบ้าน
ซานเอาตังซาน ตังคาสิน
อันสองไรอันเฮียนอันหน้าพะเนี่ย
กำลังโลนมันโลนแล้วเดี๋ยวมันก็เกิดไหม
นั่นพะเนี่ย
มันไปนอนกินเล็กบ่
ไรพะเนี่ยนั่นน่ะ
เดียว
เพิ่นเราบ่เฮ็ดหยังเลยมีแต่หญ้าเขามานี่ก็
เดี๋ยวสิท้ายย่างออกไปพี่แล้วเพิ่นอยาก
มันซาน
ไปให้เขาเบิ่งหมอก
เห็น
บ่ไป
เพิ่นอยากให้เห็นอยาก
แต่พะเนี่ยน่ะว่าไปเจ้าสิไปอัน
ถ่ายเห็นว่า ไปใส่บาตรไปทางใด
เกี่ยวหญ้า
เอา
ซั่น
ซ้ายหาหญ้าปาดโตเห็นไว้เดี๋ยวแม่
ซาน
ป่านี่พี่น้องยายบนสิพายางเมื่อบ้านป่ะนี่ ฟังเสียงนก ฟังเสียงนกนกมันอยู่ต้นไม้นี่แหละนี่มันอยู่ต้นบักตาลนี่พี่น้อง อยู่ต้นบักตาลนี่ เจ๊เจ้าเจ๊เจ้าอยู่ยามเช้ามาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ประกาศนั่นประกาศนี่ เสียง
เหลือวัดเฮาอยู่ ประมาณ 7-8 คนนี่แหละครับ
ผู้นำหมู่บ้านประกาศฮัลโหลโปข่าว
อันนี้โตแล้วว่ายังได้เส้นกับมาเส้นนะครับเด้อ
บอก
ครับเพราะว่ามื้ออื่น
ข่าว เล่าแจ้งทางราชการแน่นั่นนี่แน่ให้กับลูกบ้านได้
ตอนเช้าผมจะไปส่งเขาแล้ว ครับมาเส้นให้มันเรียบร้อยซะ
หูเรื่องหูเล่า
ถูกต้อง
โอ้ยจะมันสะออนดอกไม้
เพราะว่าจักหน่อย ก็มันสิเบิดระยะเวลาการขึ้นทะเบียน
สะออนดอกไม้แล้วเบิ่งแล้วเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ครับผมต้อง ไปสู่แก้ไขที่ว่าสำหรับพวกที่บ่เซ็นอีก
งามคักงามแน่
ครับอันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์
นี่ล่ะยายบนก็สิย่างเข้าบ้านสิไปหยังนั่น
ที่ สำหรับคนที่บ่ยังได้มาเซ็น มาเซ็นซะ ครับอันนี้สำหรับ ผู้ขึ้นทะเบียน ไปสู่สกร
ข้างบ้านข้างเฮือนก็ได้พี่น้อง
ปี 63 ครับปี
ย่างมาข้าวหนึ่ง
2563นะครับแต่มาได้มาเซ็น
อันนี้ก็เป็นบึงที่
เรียบร้อยมันถูกต้องซะเพราะว่า
ยายบนเคยถ่ายให้เบิ่งอ่ะบึงบัวแดงแดงอ่ะพี่น้อง ตอนนี้หมัก บากไข่ผำ หมักไข่ผำกับจอก กำลังขึ้นเต็มอีกแล้วพี่น้อง ขึ้นเต็มสระอีกแล้ว บัวกำลังสิบานเพราะว่าแผ่ฝนตกสองมือว่างหันน่ะน้ำไหล น้ำไหลท่วมหอดบัวพี่น้อง <laughs> ท่วมหอดบัว ดอกบัวแดงจะไว้จะเวอยู่ ปูนกลางๆผลหลายพี่น้องหลายแต่ว่ามันน่ะ น้ำขึ้นมาหลายมาสูง เนาะ แดงจ้อยไว้อยู่นะดอกบัวก็ได้ อันนี้บึง บัวแดงนี่แหละพี่น้องแต่ตอนนี้หมักไข่ผำขึ้นเต็มอยู่ อันนี้ข้างบ้าน ข้างบ้านยายบุญฟังนี่ อันนี้คือ บรรยากาศช่วงเช้าๆย่างออกมาใส่บาตร6 โมงเช้าพี่น้อง เบิ่งตะเวนกำลังสิขึ้นบัดนี้ โอ้นตะเวนกำลังสิขึ้นย้อนแสงพี่น้อง เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามมาก อันนั้นเป็นป้ายบ้านเด้นั่นพี่น้อง เป็นป้ายบ้าน ทางเข้าบ้านตะเวนสิขึ้นอยู่แก่ๆอัน เสาไฟฟ้านั่นน่ะพี่น้อง ตะเวนกำลังโผล่ขึ้นมา ด้านตะเวนออกทางเข้าบ้าน รถมาละยายบนลุกรถก่อนนี่ อันนี้คือทางเมื่อบ้านเจ้าของบัดนี้พี่น้อง มันจะเป็นสามแยก มันจะเป็นสามแยกนี่ สามแยก นั่นบ้านยายบนหนังสีม่วงๆพี่น้อง ทางออกไปก็งามงามนั่นล่ะนั่นล่ะทางออกไปก็จะเป็นประมาณนั่นล่ะพี่น้อง ทางออกไปตลาดปะไทย ไปตลาดปะไทยไปตลาดโคกกลาง นี่ก็ทางที่เข้าบ้านยายบน ไป ฝนตกน้ำหง บัดนี้อันบรรยากาศยามมื้อเช้าจั่งซี้ขมุบขมัวเด้บัดนี้พี่น้อง ขมุบขมัว น้ำหมอกน้ำค้าง หนาคักเพราะปานว่าเข้าหน้าหนาวเลยล่ะ นี่ฝนตกน้ำยังหงยังหยังอยู่ตรงใดมัน คุมมันหยังมันก็ไหลออกมา ป่าไหล ฝุ่นไก่กาหญ้าหูพ่อใหญ่ก็ได้ ประตูทางเข้าในสวนหลังบ้าน ประตูทางเข้าในสวนหลังบ้านเข้าไปป่าหอยบ่อนนั่น บ่อนเลี้ยงหอยยายอุบลล่ะพี่น้อง เห็นสแลมเขียวๆอยู่นี่ ยายบน ข้างบ้าน ก็จะมีรั้วเลาะรั้วอ้อมบ่อกบเนาะ อันเพิ่นผู้ลางคนว่าคือบ่ถางหญ้าถางหยังออกแหน่ อันนี้คือเราเฮ็ดเป็นรั้วไว้ แล้วก็ล้อมลวดหนามข้างใน แล้วก็หญ้ามันก็ขึ้นคลุมลวดหนามพี่น้อง บ่ให้ โจรขโมยมันเข้าไปลัก ให้มันรกให้มันเข้าไปยากยากจั่งซี้นะ บัดนี้สระนี้ สระทางนี้นี่ สระทางนี้คือบ่มีอันนั้นเลยเด้พี่น้องทางนี้ บ่มีอันจอกบ่มีหยังเลยเด้บ่มีจอกบ่มีบัวบ่มีหยังสะอาดสะอ้าน เพิ่นสูบขึ้นมาเฮ็ดประปา อันนี้เป็นป่าดอกไม้ สวนดอกไม้ของ ญาติกันนี่แหละนี่เพิ่นปลูกไว้นี่กำลังสิออกดอกพี่น้อง เพิ่นปลูกไว้ขาย เฮ็ดดอกไม้กำเฮ็ดมาลัยเฮ็ดบายศรีขาย เข้าบ้านแล้วพอเราไปยามอัน ตุ่มดักกุ้ง เบิ่งทางเข้าบ้านสิประมาณนี้เด้เพราะว่าน้ำมันไหลออกมาจากเทิงๆพู้นพี่น้อง ไปยายบลเข้าบ้าน บ่ได้จักโตติ หนึ่งปลาเนาะหนึ่งปลาเนาะมื้อนี้
อันนี้ว่าได้เป็นยิบเนี่ย
ใจบันได เอาไปไว้หลังบ้านพุ่นเหม็นเหม็นเอาไปไว้ทางโอ่งพุ่นไป เหม็น ปลาแดกเหม็นห้ำเหม็นเหี้ยดอกบานชื่นก็เป็นดอกแล้วเด้พี่น้อง นี่สายๆจักหน่อยนี่ก็คุณนายตื่นสายบานสะพรั่งแต่ตอนนี้ บ่ทันได้มีแดดเขายังบ่บานดอกคุณนายตื่นสาย บ่ทันบานแต่บานชื่นเขามีดอกแล้ว แล้วทองอุไรยายบนมาปลูกไว้ก็ติดอยู่ติดอยู่เดี๋ยวก็ใหญ่แล้ว บัดนี้ดอกแก้ว ดอกแก้วทางนี้ ดอกแก้วทางนี้ก็ เราตัดยอดมันออกพี่น้องมันเพิ่งจะปลงใหม่มันก็เลยเป็นดอกพะเจาะแพะแจะหน่อยๆนึง ถ้าเบิ่งดอกต้นนั่นนี่ เขาเอิ้นต้นอิหยังก็บ่รู้ดอกอิหยังก็บ่รู้ถ้าเบิ่งดอกมันว่าสีสันหน้าตาดอกมันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง อันนี้ก็ดอกต้อยติ่งดอกชวนชม ก็ปนกันอยู่นี่ล่ะอยู่หน้าบ้านร่องน้ำนี่แหละ เอายายบนเก็บภาพบรรยากาศยามเช้าๆมาฝากพี่ฝากน้อง พี่น้อง อากาศดีสวยงาม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนาะถือกล้องก็ได้ ข้างรั้วข้างสวนเพิ่นก็มี ดอกไม้ดอกมีปลูกผักปลูกหญ้า เดี๋ยวออกไปเห็นหมอกขมุมขมัวในยามมื้อเช้าพี่น้อง เอาส่ำนั้นเนาะยายบนก็จะขอจบภาพจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอาภาพบรรยากาศยามมื้อเช้ามาทักทายกัน สวัสดีค่ะขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขผู้สุขคนเด้อจ้า